สวัสดีค่ะ ลูกค้าขามาพบกับยุพินแหวนสตางค์นะคะ รอบแรกของปีค่ะ วันนี้ก็มีงานมานำเสนอนะคะ เป็นแหวนลายโซ่เพิ่งเข้ารอบสองนะคะ งานเพิ่งมาเลยนะจ๊ะแม่จ๋าตัวนี้นะคะเคยเข้าแล้วรอบหนึ่งนะคะ ใครที่ไม่ทันรอบแรกนะ รีบเลย รอบแรกมานานหลายเดือนแล้วนะคะ ตอนนี้มารอบที่สองแล้ว ตัวนี้เป็นลายโซ่ค่ะ นะตัววงเป็นงานเหรียญสตางค์พศ 2500 เช่นเคยนะคะ เป็นงานเนื้อแท้ค่ะ ไม่ได้ชุบค่ะแม่ขาตัวนี้นะคะใส่อาบน้ำซักผ้าได้เลยจ้า งานไม่ได้ชุบใส่อาบน้ำซักผ้าได้เลยนะคะ ตัวนี้ 300 บาทฟรีส่งฟรีปลายทางค่ะ ใครจะเอาแจ้งมานะคะ แหวนลายโซ่ แหวนลายโซ่ 300 บาทฟรีส่งฟรีปลายทางไซส์แหวนนะคะ มีตั้งแต่เล็กสุดนะคะ 48 ถึง 68 นะคะ 48 ถึง 68 เลยนะคะ ตัวนี้ใครที่ใส่ไซส์ไหนได้แจ้งมาเลยนะคะ งานมีไม่เยอะนะคะ อย่าช้านะช้าแล้วจะหมดนะคะ หมดเลยตัวนี้นะคะ เคยเข้าแล้วทีหนึ่งปังมากลูกค้าแย่งกันบางคนก็ไม่ได้นะคะ ใครที่เห็นคลิปวิดีโอนี้แล้วนะคะ รีบเลยค่ะ โทรสั่งสินค้านะคะ 0988293961 0988293961 โทรหรือแอดไลน์มาได้ที่เบอร์นี้สำหรับลูกค้าใหม่นะคะ อย่าลืมกดติดตามนะคะ เป็นกำลังใจให้แม่ค้าด้วยนะ คอมเมนต์มาได้เลยนะคะ ใต้คลิปวิดีโอนี้นะ คอมเมนต์มาได้เลยบางทีตอบช้าบ้าง เพราะว่างานของเรานะคะ เป็นงานทำเองไม่ใช่งานรับมา บางทีแม่ค้าก็ยุ่งงานอยู่นะคะ ก็จะมาตอบให้เวลาที่ว่างนะแม่นะใจเย็นๆนะคะ ใครที่โทรหรือแอดไลน์ก็จะเร็วหน่อยนะ โทรหรือแอดไลน์นะคะ มาก็จะเร็วสั่งสินค้านะ กรุณาโทรอย่างเดียวนะคะ โทรหรือแอดไลน์อย่างเดียวเลยนะแม่นะ ใครที่มีไลน์อยู่แล้วก็แอดไลน์มาได้เลย แจ้งมาว่าแหวนลายโซ่นะคะ แหวนลายโซ่ 300 บาท ฟรีส่งฟรีปลายทาง มีตั้งแต่ไซส์ 48 ถึง 68 ค่ะ ช้าอดหมดนะคะ รีบเลยค่ะ สวัสดีนะคะ